ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจัดกองทัพไว้แล้วท่านนบีก็แต่งตั้งท่านอุซามะบินเซด แม่ทัพวัยสิบเจ็ดปี พอเวลาท่านนบีเสียชีวิตอุซามะบินเซดแม่ทัพคนนั้นเนี่ยก็ได้หยุดรอ ด้วยการให้เกียรติคอลีฟะห์คนต่อมาหยุดรอคำสั่งคอลีฟะห์ว่าจะให้เอายังไงซอฮาบะห์จำนวนมากบอกท่านอบูบักรว่า ให้ ดึงกองทัพนี้กลับมาที่นครมะดีนะห์ท่านนบีเสียชีวิตกองกำลังกำลังส่วนมากเนี่ยกำลังถูกส่งไปที่โรมไปที่ดินแดนชามซอฮาบะห์คนอื่นได้มองว่าถ้าเราส่งกองทัพนั้นไปเนี่ยเราจะไม่เหลือกองทัพอยู่ในนครมะดีนะห์เลย แล้วถ้าศัตรูมันตีเรามาล่ะ เราอาจจะเพลี่ยงพล้ำได้อบูบักรได้บอกว่าฉันจะไม่ดึงกองทัพที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งออกไปเนี่ยฉันไม่มีทางดึงเข้ามา พอเวลาจะเคลื่อนพลไปมีซอฮาบะห์หลายๆท่านมาบอกกับท่านอบูบักรว่า อุซามะบินเซดเนี่ย เป็นคนที่ยังเป็นเด็กอยู่เพราะฉะนั้นให้ท่านแต่งตั้งคนอื่นขึ้นเป็นคอลีฟะห์อบูบักรพูดคำเดิม บอกว่าฉันจะไม่ดึงคนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่งตั้งเป็นคอลีฟะห์เนี่ยฉันจะไม่มีทางปลด จุดยืนตรงนี้เนี่ยต่อหน้าบรรดาคุบรรดาซอฮาบะห์หลายๆท่านที่นำเสนอในสิ่งที่นะสิ่งที่ตนเองเห็นว่ามันจะเป็นแบบนั้น แต่อบูบักรได้มีความมั่นใจว่าถ้าเราได้เดินตามสุนนะห์เดินตามแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สิ่งดีงามมันจะตามมา